สวัสดีค่ะ
อยู่กับน้องกานต์แล้วก็มีผลงานล่าสุดเนาะมนตราในตะเกียงแก้ว on air มาสักพักแล้ว feedback เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็ต้องบอกว่า feedback ค่อนข้างทำให้เราใจฟูมากค่ะ เพราะว่าทุกคนให้การตอบรับเป็นอย่างดี แล้วก็ บวกกับทุกๆคนก็คอมเมนต์บอกกันว่า ได้กลิ่นอายถึงความเป็นสาวน้อยในตะเกียงแก้ว ทำให้เรารู้สึกว่าเราภูมิใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลแม่มดค่ะ
ความรู้สึกตอนแรกที่ได้รู้ว่าร่วมโปรเจกต์นี้จะมันตื่นเต้นมันแบบฟินแค่ไหนเอ่ยเห็นว่าเป็นแฟนมาตั้งแต่ตอนเด็ก
หนูรีบโทรบอกคุณแม่แล้วก็กรี๊ดกับคุณแม่เลยค่ะว่าแบบมีหนูได้เป็นแม่มดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็ดีใจเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหนูดูมาตั้งแต่แบบภาคแรกๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นแม่มดเราอยากร้องเราอยากเต้นเราอยากแบบ สามารถแบบร่ายเวทมนต์ได้นะอะไรเงี้ยค่ะจนมาครั้งนี้ก็เป็นภาคที่5แล้วเราก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของตัวละครหลักในเรื่องนี้ค่ะก็รู้สึก ภูมิใจแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสหนูด้วยนะคะ
อย่างตัวของตัวนำที่เป็นตัวแม่มดของทุกภาคเนาะเขาจะมี character ที่โดดเด่นแตกต่างกันอย่าง character ของเราเองอะต้องมีไปทำการบ้านตรงไหนเป็นพิเศษไหมหรือต้องโฟกัสอะไรในการถ่ายทอดให้มันเป็นให้มีความเป็นเรนนี่ในแบบของเรา
อ้าว ตัวเรนนี่ต้องบอกว่าเป็นคนที่ไม่รู้ตัวเองมาก่อนค่ะว่าตัวเองมีเวทมนต์จนอายุ 20 เราคิดอะไรก็ดันเกิดขึ้นจริงตามที่เราคิดทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่การต้องฝึกก็คือในเรื่องของการสวิตช์อารมณ์ค่ะคือตัวเรนนี่จะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ถ้าเกิดว่า คือเรามีพลังด้านมืดค่อนข้างเยอะมากทำให้แค่อะไรมาสะกิดเรานิดเดียวให้เราโกรธหรือเราโมโหอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะคุมเราไปหมดเลยทำให้ เราแบบกลายเป็นอสูรร้ายได้เลยค่ะแต่ว่าพอเราเจอกับพ่อมดวิวเขาก็จะเป็นคนที่คอยทำให้อสูรร้ายในตัวเราอะสงบลง
อืม
อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในซีนว่าแบบในซีนนี้ตอนแรกเราอาจจะเฉยๆเป็นมนุษย์คนหนึ่งเจอเรื่องอะไรมาสะกิดนิดเดียวเรากลายเป็นอสูรร้ายที่แบบโมโหแบบกรี๊ดทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะและเจอวิวในซีนเดียวกันอะไรเงี้ยเราก็กลายเป็น soft ลง
อืม
ทันทีอันนี้คือความยากที่เราจะต้องสวิตช์แล้วก็แววตาเราต้องเปลี่ยนทันทีอะไรเงี้ยค่ะ
อย่าง character เรนนี่เนาะมันมีความเหมือนหรือต่างจากตัวน้องกานต์มากน้อยแค่ไหนแล้วเราตีความตัวละครนี้ออกมายังไง
ความต่างน่าจะอยู่ที่คือหนูเป็นคนที่ ถ้าเวลาโมโหหรือโกรธอะไรเงี้ยค่ะเราจะนิ่งเราจะเงียบเรา
ไม่ใช่อย่างเขาใช่ไหม
ใช่เราจะไม่ได้เป็นสายกรี๊ดสายวีนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพออ๋อความยากอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องนี้คือการกรี๊ดค่ะ
อืม
หนูเรียนรู้การกรี๊ดจากเรื่องนี้นี่แหละค่ะคือก่อนหน้านี้หนูเป็นคนกรี๊ดไม่เป็นค่ะ
อืม
เป็นคนเสียงห้าวแล้วก็กรี๊ดแบบน่ากลัวเดี๋ยว <laughs> ถ้าดูย้อนไปดูช่วงแรกๆของ EP มนตราตะเกียงแก้วอะค่ะ
อืม
จะเห็นว่าเสียงกรี๊ดหนูค่อนข้างใหญ่ หลังๆมาก็จะเริ่มดีขึ้นเริ่มจะเป็นแบบสาวบ้าง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนแรกจะเสียด้วยเนื้อเสียงเราอะเนาะ
ใช่ด้วยเนื้อเสียงเราก็จะห้าวนิดนึงจนทุกคนตกใจแล้วก็บอกว่าการลองปรับเสียงไหมก็จะมีภูมิเนี่ยค่ะที่คอยบอกว่าการลองเพิ่มเสียงขึ้นมานิดนึงนะให้มีความเป็นผู้หญิงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะมีเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในแง่ความกดดันล่ะพอก่อนหน้านี้มันเขาเรียกอะไรเป็นตำนานใช่ไหมของขึ้นหิ้งของช่องเรากดดันมากน้อยแค่ไหนพอต้องมารับบทนำครั้งนี้
ค่ะ จริงๆถามว่ากดดันไหมตอนที่การถ่ายทำอะค่ะกานต์ไม่ได้รู้สึกกดดันนะคะคือเรารู้สึกว่าเราเต็มที่กับงานแล้วเราก็อยากให้คนดูชื่นชอบในตัวของเรนนี่
อืม
ไม่ได้อยากให้คนดูแบบคิดว่าเอ้ยก็แม่มดเหมือนกันตั้ง5ภาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากให้คนมองว่าอันนี้คือเรนนี่นะเสน่ห์ของเรนนี่อยู่ตรงไหนแล้วก็ความสดใสความน่ารักของเรนนี่บวกกับความร้ายของเรนนี่อะจะสามารถมัดใจคุณผู้ชมได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้อง ฝากคุณผู้ชมติดตามดูค่ะ
อืม อย่างในแง่ของคอมเมนต์ที่มีการเทียบกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยตัวเราแบบนอยไหมเวลาโดนเอาไปเปรียบเทียบของเก่าหรือว่ามีมุมมองต่อตรงนี้ยังไง
จริงๆกันก็เห็นคอมเมนต์นะคะก็คือมีการเปรียบเทียบบ้างแต่ว่าอันนี้คือเราก็มองว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาเพราะว่า มันถือว่าเป็นเรื่องดีที่เขามาดูของเรา
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าการที่เขาแบบเป็นแฟนคลับมาตั้งแต่ภาค1ภาค2ภาค3ภาค4อะไรเงี้ยค่ะแล้วเขามาเปิดใจดูภาค5อะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะเกิดการเปรียบเทียบแต่เรารู้สึกว่า เราทำเต็มที่ที่สุดแล้วเราไม่ได้เสียดายอะไรเลยเราไม่เคยรู้สึกว่ามีซีนไหนที่เราไม่เต็มที่เราก็อยากจะให้คนดูแบบติดตามต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ เราก็ คิดว่ามันจะต้องมี บางมุมที่เรนนี่สามารถมัดใจคุณผู้ชมได้อยากให้ทุกคนแบบเปิดใจเอ็นดูเรนนี่แล้วก็เรียนรู้ไปกับตัวละครค่ะ
อยากให้คนจดจำน้องกานต์ในฐานะแม่มดเรนนี่ยังไงเอ่ย
อยากให้จดจำในฐานะแม่มดเรนนี่ก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของความสดใสของเรนนี่ค่ะคือจริงๆตัวเรนนี่เป็นคนที่มีปม ในจิตใจค่อนข้างเยอะในเรื่องของครอบครัวแต่ภายนอกแสดงออกมาอาจจะดูแบบ
อืม
พยายามทำให้ตัวเองเข้มแข็งอะไรเงี้ยค่ะจนได้มาเจอวิวหรือว่าคุณยายทาฮิล่าที่เป็นคนคอยเติมความสดใสให้เรนนี่อันนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนได้ติดตามดูว่า สิ่งไหนที่จะทำให้เรนนี่แบบ กลับใจเป็นคนดีสิ่งไหนที่จะทำให้เรนนี่เป็นคนร้ายอะไรเงี้ยค่ะอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้ตรงนี้ค่ะ
อืม อัปเดตผลงานอื่นๆให้พี่ฟังบ้างดีกว่ามีอะไรมาฝากแฟนๆอีกบ้างไหมจ๊ะ
ผลงานละครใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่
ตอนนี้ก็มีถ่ายทำละครเรื่องลางปริศนาค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเงากามเทพค่ะเงากามเทพเล่นคู่พี่มิกทองระยาค่ะ
อืม กลับมาเจอกันอีกครั้ง
ไม่ค่ะครั้งแรกใช่ค่ะ
ครั้งแรกโอ้ อืม
ส่วนเรื่องลางปริศนาเล่นกับพี่ธันวาค่ะ
spoil สองเรื่องให้พี่ฟังนิดนึงคร่าวๆได้ไหมว่าครั้งนี้ได้เจอแม่มดเรนนี่เนาะอีกสองเรื่องเราจะได้เจอน้องกานต์ในบทบาทอะไรเอ่ย
ในบทบาทลางปริศนาจะเป็นคนที่ค่อนข้างมองโลกในแง่ดีค่ะแล้วก็เป็นคนที่ เอาจริงๆคือเวลาหนูไปดู playback หนูก็คิดว่าทำไมหนูเป็นคนตลกขนาดนี้คือแบบบางทีคือเราเล่น act ตามตัวละครค่ะคือชื่อว่ากล้วยใช่ไหมคะบางทีเราก็ react ตามพี่ธันวาอะไรเงี้ยก็กลายเป็นเอ้าตลกเฉยอะไรเงี้ยค่ะก็อยาก
อืมอันนี้คือ comedy นะ
ใช่ค่ะมันคือ romantic comedy ค่ะ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามส่วนเรื่องเงากามเทพก็ จะเป็นใน part ของดราม่าหนักมากอยากให้ทุกคนได้ติดตามผลงานของกานต์ค่ะแล้วหนูก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆค่ะ
อืมเห็นว่ามีผลงานต่อเนื่องเลยเนาะช่วงนี้จากเรื่องก่อนหน้านี้แล้วก็เรื่องนี้ลงจอแล้วก็ยังมีต่ออีกเป็นไงบ้างชีวิตช่วงนี้รีวิวพี่ฟังหน่อยผลงานต่อเนื่องแบบนี้
อ๋อ ก็จริงๆก็ถือว่าเป็นโอกาสที่มันเกิดขึ้นกับเราที่เป็นโอกาสที่ดีมากค่ะต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสนี้กับเรามาแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเต็มที่กับทุกๆงานมันก็ถือว่าเป็นกำไรเนาะถือว่าเป็นผลดีที่ได้รับการตอบรับในทุกๆเรื่องแบบอย่างดีมากทั้งแฟนคลับเอยผู้ใหญ่เอยเขาก็แบบเหมือนชื่นชอบกับผลงานเราซึ่ง มันก็เหมือนทำให้เราหายเหนื่อยค่ะแล้วก็ รู้สึกว่าเราอยากอยู่ตรงนี้ต่อไปอยากทำงานทุกอย่างให้เต็มที่แล้วก็หนูก็คอยพัฒนาตัวเองตลอดค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าการแสดงมันเป็นงานศิลปะที่งานศิลปะมันไม่มีทางหยุดนิ่งอะไรเงี้ยค่ะมันต้องทำการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆอันนี้คือเสน่ห์ของการเป็นนักแสดงหนูก็เลยชอบเพราะว่าการที่เราจะสวมบทบาทเป็นคนคนหนึ่งอ่ะ มันต้องเรียนรู้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นความคิดหรือว่าแบบการกระทำท่าทางของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเห็นว่าหนูแจ้งเกิดจากเวที Thai Supermodel เนาะ
อ๋อใช่ค่ะ
ยังจำวันแรกได้ไหมว่าอะไรเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราอยากเข้ามาทำงานในวงการ
ในวงการหมายถึงว่าหลังจากได้รับตำแหน่งเหรอคะ
แต่ตั้งแต่ก้าวแรกที่คิดว่าเฮ้ยฉันลองมาประกวดดีกว่าฉันมาลองทำงานในวงการบันเทิงดีกว่า
อืมคือจริงๆหนูเป็นคนชอบถ่ายแบบค่ะแล้วก็เป็นคนชอบเดินแบบมาก
อืม
จนแบบก็มีพี่ที่รู้จักแล้วก็รวมไปถึงคุณแม่ที่อ๋อหนูแอบคุณแม่มาประกวด
แอบด้วย
ใช่ค่ะแต่ว่าคุณแม่มารู้ตอนที่เข้ารอบ20คนสุดท้ายแล้วคุณแม่ก็บอกว่า ให้ตัดสินใจดีๆนะจะเอาเรียนหรือว่า จะมาแบบจะมาทำตรงนี้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะคือมันเป็นช่วงที่หนูเรียนปี4พอดีค่ะตอนนั้นมันก็ต้องเลือกระหว่างทำตัวจบ
ทำงาน
กลับมาประกวด แต่ความบังเอิญและความโชคดีของหนูคือ ปีที่หนูประกวดอะค่ะเขาเลื่อนรอบ final อะไปปลายปี
อืม
มันก็เลยมีเวลาให้เราได้ทำตัวจบแล้วก็มีเวลาให้เราแบบได้พัฒนาตัวเองในเรื่องของการเดินแบบจนมาประกวดปลายปีอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เราก็รู้สึกว่าเออโอกาสมันมาหาเราขนาดนี้แล้วช่วงเวลาทุกอย่างคือมันเหมือนถูกเซตไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำตรงนี้ให้เต็มที่รวมไปถึงพอเราได้มาอยู่จริงๆอะค่ะเรามีครอบครัวมีพี่ๆทีมงานพี่ๆในช่องรวมไปถึงแฟนคลับ ที่คอยแบบ cheer up เราคอยให้กำลังใจเราพี่ๆนักแสดงทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเรา happy ที่จะอยู่ตรงนี้ต่อไป
อืมอย่างพอเข้ามาในวงการเต็มตัวแล้วมันเหมือนกับเหมือนหรือต่างจากภาพที่เราคิดในหัวมากน้อยแค่ไหนมี culture shock หรืออะไรที่เราต้องปรับตัวเป็นพิเศษไหมจ๊ะ
เรื่อง ถ้าเรื่องที่หนักเลยก็คือเรื่องคอมเมนต์ค่ะ
อืม
คือก่อนหน้านี้หนูเป็นคนที่ค่อนข้างแบบใส่ใจทุกๆอย่างมากจริงๆคือเราแบบเราไม่เคยอยู่จุดนี้มาก่อนแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันก็มีทั้งด้านดีทั้งด้านลบด้านบวกนะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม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 
บางทีเราอาจจะไปเจอคอมเมนต์ที่มันทำให้เราไม่สบายใจเราก็เก็บมาคิดเยอะคิดมากอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าโชคดีที่ช่วงเวลาที่เกิดเรื่องแบบนั้นนะเราสนิทกับพี่ๆนักแสดง ในเรื่องอะไรเงี้ยค่ะเราก็มีการปรึกษามีการคุยกันอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ เหมือนแนะนำเราสอนเราว่าอะไรที่เรารู้สึกว่าเราสามารถพัฒนาตัวเองได้ในสิ่งที่เขาบอกเราก็ทำแต่อะไรที่มันไม่ใช่ความจริงหรือว่าเรารู้สึกว่าเราเต็มที่ตรงนี้แล้วอ่ะเราก็ปล่อยไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะไม่ใช่คือหนูเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บทุกอย่างมาคิดอะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ
อืมอืม อืม อืมอืมอืม อืมปล่อยวางมากขึ้นนะ
<laughs> ใช่ค่ะปล่อยวางมากขึ้นค่ะ
ยังมีไปอ่านคอมเมนต์ใดๆต่างๆนะคะ
มีค่ะทุกวันนี้ก็ยังอ่านเหมือนเดิมค่ะแต่ว่า
อืม
คอมเมนต์หลายๆอย่างก็ค่อนข้างไปในทางที่บวกค่ะเพราะว่า
อืม
เราก็คอยบอกทุกคนเสมอว่าหนูก็จะพยายามพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านอะไรเงี้ยค่ะก็คืออยากให้ทุกคนชื่นชอบในความเป็นตัวเราเพราะทุกครั้งที่เวลาหนูแบบเนี่ยมาออกสัมภาษณ์หรืออะไรเงี้ยหนูก็คือเป็นตัวเอง
อืม
เต็มที่ <laughs> ใช่ค่ะทำให้แบบบางคนก็ชื่นชอบในความที่เราเป็นตัวเองเนี่ยแหละค่ะ
อืมอืม อืมเข้าวงการมากี่ปีแล้วจ๊ะน้องกานต์ 5-6 ปีถึงไหม
สาม
อ๋อ 3ปีเอง
สามเองค่ะใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง3 ปีในวงการมันเคยมีมุมที่เรารู้สึกท้อจังเลยเหนื่อยจังเลยวงการนี้ไม่เหมาะกับเราอะไรเงี้ยมีแบบคิดบ้างไหมจ๊ะสำหรับหรือว่าทุกอย่างโฟลว์ราบรื่นหมดสำหรับเรา
เออ ถ้าถามว่าอยากออกจากวงการไหมไม่มีความคิดนี้ค่ะแต่คือเคยมีความคิดที่ท้อแล้วก็เหนื่อยตรงที่ ปกติหนูเป็นคนร้องไห้ยากค่ะ
อืม
แต่ว่าพอถ่ายเรื่องหงฟ้าเป็นละครเรื่องแรกที่หนูได้เป็นนางเอกแล้วก็ดราม่าหนักมากหนูร้องไห้ทุกวันทุกแทบจะทุกคิวเลยค่ะทำให้แบบบางทีเราก็แบบเหนื่อยกับการร้องไห้แล้วบางทีก็นั่งอยู่กับตัวเองเหมือน
อืม
เราก็ร้องไห้ออกมาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเรายังอินกับตัวละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
จนเราได้ไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมเนี่ยแหละค่ะทำให้เรารู้จักการแบบ
อ่า
เขาเรียกอะไรปล่อยตัวละครกลับไปสู่ธรรมชาติอันนี้คือสิ่งที่ครูสอนใช่ค่ะ
อาจารย์สอนใช่ไหมอืม
มันก็เลยทำให้เราแบบก้าวข้ามช่วงเวลาที่จริงๆค่อนข้างหดหู่เลยค่ะเพราะว่าเราร้องไห้เยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
จนตอนนี้ก็แบบเวลาร้องไห้เสร็จเราก็สามารถหัวเราะได้เลย
สวิตช์ตัวเองกลับมาเป็นน้องกานต์ที่ร่าเริงได้อืมมันก็เป็นศาสตร์อันหนึ่งที่ต้องใช้พลังเยอะเหมือนกันเนาะสำหรับการแสดง
<laughs> โอ้ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถือว่าแบบเป็นการเรียนรู้ที่โอ้ตอนนั้นหนักเลยค่ะแต่ว่าเราโชคดีที่อ๋อหนูเรียนกับครูส้มณัฐวราค่ะคุณครูเขาก็แบบสอนวิธีการแบบปล่อยตัวละครไปเนี่ยแหละเพราะว่าเราจริงจังกับงานเกินไปอะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตเราได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอย่างเห็นที่น้องน้องกานต์เล่าให้ฟังว่ามันมีคอมเมนต์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ก่อนหน้านี้อย่างมันมีคอมเมนต์ไหนที่เรารู้รู้สึกว่าเฮ้ยคำนี้เป็นคำปรามาสดูถูกเราจังเลยจนเราอยากเอาชนะมันมากอะไรเงี้ยมีเก็บเอาไว้ในใจไหมที่ว่าเฮ้ยอันนี้ฉันต้องเอาชนะคำนี้ให้ได้อย่างเงี้ย
ค่ะ อื ม ตอนนี้ ตอนนี้หมายถึงว่า
เมื่อมองย้อนกลับไป
อ๋อถ้าให้มองย้อนกลับไปก็จะมีในเรื่องของ เสียงที่ห้าวค่ะคือทุกคนก็จะบอกว่าแบบทำไมนางเอกคนนี้เสียงห้าวจังเลยบางคอมเมนต์ก็อาจจะใช้คำพูดแรงหน่อย
อ๋ออืม
คือไม่แรงหน่อยก็คือแรงมากอะไรเงี้ยค่ะ
อืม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 
แต่เราก็ พยายามปรับ
อืม
ซึ่งถ้าทุกคนสังเกตจากเรื่องแรกเสาห้า <laughs> หนูคือห้าวแบบห้าวมากเสียงใหญ่กว่าพี่เกรซพลที่เล่นเป็นคู่หนูค่ะ
เออ
คือแล้วคือแบบหนูรับบทเป็นทหารอะไรเงี้ยบางคนก็อาจจะมองข้ามไปแต่บางคนก็จะแบบทำไมนางเอกไม่เสียงหวานเลยอะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อืม ไม่ตรง standard beauty standard ใดๆเนาะอืม
ใช่ค่ะจนมาหงฟ้าเราก็ปรับขึ้นเล็กน้อยแต่ว่าเวลาเราร้องไห้เวลาเราปล่อยอารมณ์ไปตามตัวละครจริงๆอ่ะเราก็ไม่สามารถจะควบคุมเสียงเราได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
จนมาอีกเรื่องนึงเราก็แบบพยายามปรับขึ้นเรื่อยๆ ก็จะพยายามปรับต่อไปค่ะแต่ว่าด้วยความที่เนื้อเสียงหนูเป็นแบบนี้หนูก็ จะพยายามนะคะทุกคน
แต่ณวันนี้เราก็แบบเขาเรียกอะไรนะกำลังพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วด้วยการมาเป็นนางเอกอย่างต่อเนื่องอะไรเงี้ยตรงนี้มันมีความหมายกับน้องกานต์ยังไงบ้างในการสำหรับการเป็นนางเอก
อ่า การรู้สึก
และมีผลงานอย่างต่อเนื่องแบบนี้
สำหรับการรู้สึกว่าเป็นนางเอกก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญค่ะแล้วก็ เรารู้สึกว่าเราอยากทำให้เต็มที่แต่ว่าทุกครั้งเวลาการถ่ายทำละครหรือว่าเวลาแบบละครออนอะเราไม่เคยคิดว่าเราเป็นตัวหลักของเรื่องนะเพราะสุดท้ายแล้วทุกตัวละครคือตัวเดินเรื่องค่ะ
อืม อืมอืม
ทุกตัวละครจะ support กันเสมอแล้วก็อันนี้คือสิ่งที่แม่จุ๋ม อทุมพรสอนหนูมาค่ะว่าแบบ ทุกตัวละครมีความสำคัญเพราะฉะนั้นห้ามแบบวางตัวเหนือคนอื่น ถึงแม้ว่าโอเคเราจะอยู่ในฐานะนางเอกนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะทุกคนทุกตัวละครจะคอย support เราถ้าเราแบบ เปิดใจรับทุกคนทุกคนก็จะเปิดใจรับเรารักเราเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
มีคำชมไหนที่เรารู้สึกอยากได้ยินบ้างไหม ถ้าคำชมแบบนี้สำหรับน้องกานต์แล้วใจฟูจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ที่สุด
ที่สุดเหรอคะก็เป็นในเรื่องของการแสดงแล้วกันค่ะ
อืม อืมอืม
ก็เวลาเห็นคอมเมนต์ที่บอกเออน้องแสดงดีจังน้องแสดงเก่งจังไม่ว่าจะเป็นในซีนของ part แบบ comedy part บู๊ part ดราม่าอะไรเงี้ยค่ะอันนี้คือมันก็เหมือนเป็นผลลัพธ์ที่เราได้จากการพยายามทำอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ซึ่งก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนรวมไปถึงแบบทีมงานผู้กำกับทุกคนที่แบบไม่เคยปล่อยผ่านหนูเลยอะไรเงี้ยค่ะคือ เรารู้ว่าเขาอยาก ทำให้เราออกมาดูดีที่สุดซึ่งพอผลลัพธ์มันออกมาแฟนๆชื่นชมแฟนๆชื่นชอบก็หายเหนื่อยค่ะแล้วก็อันนี้คือสิ่งที่ใจฟูก็คือมีแฟนคลับคอย support เสมอค่ะ
อืมมุมมองต่อการแข่งขันบ้างดีกว่าในช่องเราเองก็มีแบบนางเอกเก่งๆเยอะในวงการบันเทิงก็ยิ่งเยอะไปอีกนักแสดงดาราเยอะอินฟลูเอนเซอร์ก็แย่งพื้นที่สื่อได้หมด
ค่ะ อ่า
มีมุมมองต่อการแข่งขันในวงการนี้ยังไงเอ่ย
เอ่ มุมมองต่อการแข่งขันเหรอคะ หนูรู้สึกว่า หนูทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ แล้วหนูก็รู้สึกว่าโอกาสที่หนูได้รับมา หนูก็อยากทำให้มันดีที่สุดค่ะ
อืม
หนูไม่อยากคิดว่าเราจะต้องไปแข่งขันกับใคร สิ่งหนึ่งที่เราต้องแข่งขันก็คือแข่งขันกับใจตัวเอง
อืม
บางครั้งเราอาจจะท้อเราอาจจะเหนื่อย สิ่งนี้ค่ะคือสิ่งที่หนูจะต้องแบบผลักดันตัวเองว่าเราต้องสู้นะ เราต้องพัฒนาตัวเองต่อไปนะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คือการที่ถ้าเกิดว่าเราแบบเอาตัวเราไปมองเปรียบเทียบกับคนอื่น อันนี้จะทำให้เรา ส่วนตัวหนูจะรู้สึกว่าแบบมันจะทำให้เรารู้สึกแย่ขึ้น แต่หนูก็จะบอกตัวเองเสมอว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีเสมอ อะไรที่เราสามารถพัฒนาได้ อะไรสามารถที่เราพอจะทำได้ในส่วนที่เราจะยืนอยู่ในวงการนี้ เราก็จะทำต่อไปค่ะ
อืมอืม
อย่างที่บอกว่าช่วงนี้อินฟลูเอนเซอร์มาใช่ไหมคะ เราก็พยายามทำสื่อโซเชียลเราให้แบบอยู่ในกระแสตลอดเวลาอะไรเงี้ย เพื่อที่จะให้ทุกคนแบบยอมรับเราในส่วนหนึ่งด้วย
อืมปรับตัวให้เข้ากับแพลตฟอร์มต่างๆที่มันพัฒนาขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าโซเชียลช่วงนี้ต้องบอกว่ามาแรงจริงๆค่ะในทุกช่องทาง เราก็พยายามทำให้ทุกคนแบบได้เห็นหน้าเราบ่อยขึ้น แล้วก็ อยากให้ทุกคนรู้จักตัวตนหนูจริงๆค่ะ แบบ
อืม
ไม่อยากให้รู้จักแค่ผิวเผิน
อืม
ซึ่งหนูก็เป็นตัวเองค่อนข้างสูงค่ะทุกคน
ถ้าทุกคนไปสนโซเชียลคือเป็นเรา100%
ใช่ค่ะ คือหนู 100% ค่ะ ถ้าแบบเห็นจากสัมภาษณ์ที่ผ่านๆมาก็คือตัวหนูเองค่ะทุกคน
มีคำสอนจากใครที่เรารู้สึกจดจำไว้ใช้ในการทำงานบ้างไหมคะไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการใช้ชีวิตเลยก็ตามเนาะที่เรารู้สึกว่าเอออันนี้ดีจังเลยอันนี้รู้สึกแบบเออยึดเป็นหลักในการใช้ชีวิตได้อะไรอย่างเงี้ย
ยึดเป็นหลักในการใช้ชีวิตได้
มีไหม
คือ จริงๆในวงการพี่ๆก็สอนหนูมาเสมอค่ะ ในเรื่องแบบความอ่อนน้อมถ่อมตน อย่างที่บอกว่า แม่จุ๋มบอกว่าอย่าวางว่าเราเป็นนางเอกแล้วเรา
อืม
คือตัวหลักของเรื่องนะอะไรเงี้ย เพราะสุดท้ายแล้วการทำงานมันคือทำงานกับส่วนรวม อ๋อ มีอีกหนึ่งอย่างค่ะ พี่เข้มหัสวีเคยสอนหนูคือเข้มอ่ะเล่นกับหนูเรื่องแรกก็คือเขยบ้านไร่
อืม อืม
เป็นเรื่องแรกของหนูค่ะ เขาก็บอกว่า เราอ่ะต้องเขาเรียกอะไร เหมือน เขาเรียกว่าเหมือน เราต้องไม่แบ่งแยกระหว่างทีมงานกับนักแสดงค่ะ
อืมอืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะผลงานเราจะออกมาดีไม่ดีอ่ะมันคือการทำงานร่วมกันเป็นทีม
อืม
เข้มสอนเสมอว่าเราต้องให้เกียรติทีมงานด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบระวังตัวเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่หนูแบบจำจากเข้มมา แล้วก็ เข้มบอกว่ามันจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้น แล้วก็ผลงานที่เราทำออกมามันจะออกมาดีมากๆ เพราะว่า เราเป็นแค่ส่วนหนึ่งของผลงานนะ แต่ทีมงานก็คือแบบองค์รวมที่คอยช่วยดันเราขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ
อืมก็ได้ทั้งผลงานได้ทั้งมิตรภาพต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างการทำงานด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมพูดถึงในแง่ของความสำเร็จบ้างดีกว่าพอมาวันนี้3ปีคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จตามที่คาดไว้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วแล้วมองเป้าหมายในวงการไว้ว่าอยากจะประสบความสำเร็จยังไงเอ่ย
อืม
70ไหม80 90
ไม่ได้คิดเรื่องแบบ
ไม่ได้วางตัวเลข
เป้าหมายเลยค่ะใช่ค่ะคือเราแค่รู้สึกว่าทุกผลงานที่เราทำออกมามีแฟนๆชื่นชมมีแฟนๆชื่นชอบมีแฟนๆหลงรักเราในตัวละครนั้นๆเราก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราก็อยากพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆพอมามองเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นตัวเลขเราก็ ไม่ค่อยคิดไม่ค่อยออกเท่าไหร่ค่ะแต่ก็จะพยายามพัฒนาตัวเองต่อไปเพื่อที่จะไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังค่ะ
ตอนนี้หากคนพูดถึงชื่อน้องกานต์อยากให้คน pop up ถึงคำว่าอะไรมากที่สุด มีไหม
<laughs>
นางเอกนักแสดงยอดฝีมือหรืออะไรแบบเนี้ยมีไหม
ตอนนี
รอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
้น่าจะเป็นเรื่องของมีมมั้งคะ
มี การไลฟ์มีมเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าคือมีมหนูเริ่มเกิดมาจากเรื่องฤทัยบดีค่ะ
เออเออ
คือหนูแค่เล่นเป็นตัวฤทัยค่ะทุกคนแต่ว่า ทุกคนก็คิดว่าหนูเล่นเป็นตัวเองแต่จริงๆหนูคือเล่นเป็นตัวละครนะคะ <laughs> แล้วก็จะมีมีมก็ดีใจค่ะเพราะว่าแบบคือเหมือนแฟนๆก็จะชอบแคปหน้าเรามาทุก
ดีใจไหม
EP เลยค่ะ
อืมอืม
ก็คือมีมเราเยอะมากจนมาถึงเรื่องมนตราตะเกียงแก้วก็ยังมีมีมค่ะ เราก็ เริ่มกลับมาคิดแล้วว่าหน้าเราตลกขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นตัวละครได้เต็มที่มั้งคะ
อืม อืมเป็นนางเอกร้อยมีมพันมีมไปเนาะ
ใช่ค่ะ
พูดถึงมีอะไรที่เรารู้สึกอยากกลับไปแก้ไขไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลงานหรืออะไรก็ตามในชีวิตที่เรารู้สึกว่านั่งคิดว่าเฮ้ยมันติดอยู่ในใจเราจังเลยเราอยากทำให้มันดีขึ้นกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อื ม อ๋อตอนนี้หนูว่าไม่มีนะคะคือหนูรู้สึกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีเสมอ
อืม อืม
ทุกอย่างในช่วงเวลานั้นมันดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ยค่ะสิ่งหนึ่งที่เราอยากทำ ก็คืออยากทำปัจจุบันให้ดีเพื่อที่อนาคตเราจะได้ดีขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยค่ะ
อืมสิ่งที่ภูมิใจมากที่สุดอะ masterpiece ในชีวิตเลยสิ่งนี้เราภูมิใจที่สุดในชีวิต สำหรับน้องกานต์คือเรื่องอะไรเอ่ย
อืมเรื่อง ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
อะไรก็ได้เลยในชีวิตมันอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยที่เรารู้สึกคิดแล้วเอออันเนี้ยแม่งภูมิใจว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็
ทำกับข้าวเก่งปลูกต้นไม้สวยเรื่องงามอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะ
เอ อ น่าจะเป็นเรื่องที่พาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวต่างประเทศได้ค่ะ
อืมอืมอืม
อันนั้นตอนนั้นยังอยู่ในช่วงเรียนอยู่เลยค่ะแล้วก็เรา เป็นอินฟลูในเชียงใหม่ค่ะแล้วก็พยายามทำงานเก็บเงินแล้วก็คุยกับพี่ๆพี่ในครอบครัวเนี่ยนะคะพี่สาวว่าแบบเอออยากพาป๊ากับมีไปเที่ยวต่างประเทศจังเลยอะไรเงี้ยค่ะจนได้พาไปแล้วจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำตรงเนี้ย
อืมอืม
ให้แบบเกิดขึ้นบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ช่วงนี้ก็ทำงานเก็บเงินเพื่อที่จะพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวให้ไกลขึ้นค่ะ
อืม
<laughs> ใช่
อัปเดตเรื่องหวานๆเรื่องเบาๆมากเรื่องหัวใจเป็นไงบ้างสาวสวยคนนี้มีคนจับจองหัวใจหรือยังคะ
ค่ะ เรื่องหัวใจ ยังค่ะ เพราะยังค่ะ
เปิดใจไหมน้องกานต์
จริงๆไม่ได้ปิดนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่มีใครเข้ามามากกว่าค่ะแต่หนูก็ไม่ได้ปิดนะคะ
อืมอืม
ทุกคนเข้ามาได้ค่ะ
ประกาศไว้นะตรงนี้
<laughs> โอกาสไว้ตรงนี้ค่ะ
คนเอาชนะหัวใจน้องได้ล่ะต้องเป็นคนนิสัยยังไงเอ่ยเอาพอเราแบบจบประจบเขาเรียกนะจบการเรียนการศึกษาเท่าแล้วอะไรเงี้ยมีหน้าที่การงานมั่นคงประมาณนี้ทำงานในวงการอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ หนูไม่ซีเรียสเลยค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่หนูรู้สึกว่ามันจะทำให้ความรักไปต่อกันได้ก็คือความเข้าใจ
อืมอืม
อยากให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นแล้วเราก็อยากเข้าใจเขา คือหนูเป็นคนที่ค่อนข้าง ใส่ใจคนรอบข้างแบบอยาก take care เขาให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ เรารู้สึกว่าถ้าเราคุยกันคลิกกันเข้าใจกัน มันก็จะไปต่อกันได้ค่ะ ไม่ว่าจะ เขาจะเป็นยังไงก็ตาม แต่ถ้าเราแบบเข้าใจกันและกันมันก็จะไปด้วยกันได้
อืมจีบก่อนชอบคนมาจีบก่อนหรือไปจีบเขาก่อนล่ะคนอย่างเรา <laughs> หรือได้หมดหรือได้หมด
จริงๆเข้ามาจีบหนูก็ได้ค่ะ แต่ว่าหนูก็ชอบจีบคนอื่น <laughs> เออหนูแต่ค่ะจีบเข้ามาจีบหนูได้ได้หมดค่ะ
ได้หมดได้หมด อืมแต่ว่าในวงการนอกวงการอะไรก็ไม่ติดใช่ไหมจ๊ะเพราะบางคนแบบรู้สึกว่าถ้าในวงการมันคุยกันง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราเคยมีไหมแบบนี้
ไม่ติดค่ะไม่ติด อืม ไม่ติดเลยค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าความเข้าใจคือสิ่งที่สำคัญ
อืมอืม
ถ้าเราเข้าใจใน part ของเขาเขาเข้าใจใน part ของเราอะไรเงี้ยมันก็จะไปกันได้
อืมนิยามความรักมั่งดีกว่านิยามความรักของน้องกานต์นะวันนี้ไม่ใช่แค่ความรักหนุ่มสาวแล้ว
ค่ะ
ความรักที่เราเคยสัมผัสมาจากของคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับเพื่อนหรือใครก็ตามที่ support เราเราให้คำนิยามหรือความสำคัญกับคำว่ารักยังไงบ้าง
อืม เคยมีคนบอกกันว่าถ้าเรารู้จักคำว่ารักตัวเองเป็น
อืม
เราก็จะสามารถส่งต่อความรักให้คนอื่นได้ค่ะแล้วทุกวันนี้หนูรู้สึกว่าหนูได้รับความรักจากครอบครัวจากเพื่อนร่วมงานจากแฟนคลับ ด้วยความสุขเราก็อยากจะส่งความสุขให้กับทุกคนได้เหมือนกัน
อืม
เวลาหนูไปงานเวลาพูดแล้วก็จะร้องไห้เวลาหนูไปโอ้ยแป๊บนึงนะคะ เวลาหนูไปงานแล้วเจอแฟนคลับอะไรเงี้ยค่ะ หนูเห็นเขามีความสุข หนูไม่ได้เศร้านะทุกคนแต่มันซึ้งอะคืออย่างเจ็ดสีคอนเสิร์ตที่ผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จองรถตู้ไปด้วยกัน แล้วก็ทำป้ายไฟมาให้เราอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ขอบคุณมากๆ happy จริงๆแต่ว่าหนูไม่ได้เศร้านะทุกคน
มันเป็นน้ำตาแห่งความสุขใจอืม
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็เรารู้สึกว่าคือทุกครั้งเวลาแฟนคลับ เขาบอกเราอะไรเงี้ยว่าแบบเราคือรอยยิ้มของเขาเราคือความสุขของเขานะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากจะบอกเขาว่าเขาก็คือความสุขของเราเหมือนกัน
อืม อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาคือเราได้รับความรักจากครอบครัวเต็มที่ จนแบบเรามีกลุ่มคนที่เพิ่มเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกแบบเติมเต็มได้มากขึ้น
อืม
อุ้ยพูดแล้วก็จะร้องไห้ทุกคน
ที่พอพูดถึงเรื่องแฟนคลับแล้วเนี่ยอยากรู้แล้วจำวินาทีแรกที่เรามีแฟนคลับเป็นของตัวเองได้ไหมจ๊ะพอเข้ามาในวงการปุ๊บเฮ้ยมีคนมาเชียร์แล้วอะอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกนั้นมันเป็นยังไงเอ่ย
มีค่ะ รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วรู้สึกว่าคือ ตอนนี้ก็ยังมีคนกลุ่มนั้นที่ support หนูตั้งแต่ประกวดไทยซุปค่ะ
อืม
ตั้งแต่ช่วงเก็บตัวเลย เขาก็แบบมาให้กำลังใจเรา ตอนนั้นขนาดเราเป็นคนที่แบบยังไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรเลยใช่ค่ะคือเขาก็แบบทักมาให้กำลังใจแล้ววันประกวดเขาก็มาเชียร์อะไรเงี้ยค่ะ
ยังไม่มีผลงานเนาะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าจนถึงทุกวันนี้เขาก็ยังอยู่กับเราแบบ3ปีแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็รวมไปถึงแบบแฟนคลับที่เข้ามาใหม่เรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ขอบคุณที่ ชื่นชอบแล้วก็เอ็นดูในตัวหนู
อืม
หนูก็จะพยายามทำให้ทุกคนภูมิใจแล้วก็ happy ไปกับหนูนะคะ
อืมมีคำพูดจากแฟนคลับที่เรารู้สึกเติมเต็มใจเราบ้างไหมสมมุติเราเหนื่อยมาเนาะแบบอุ๊ยเหนื่อยในจากงานจังเลยแล้วเราไปอ่านคอมเมนต์นี้แล้วมันดีจังเลยไม่เคยมี moment แบบนี้ไหมจ๊ะ
มีค่ะ เขาบอกว่าเขาอยากเห็นหนูยิ้มเยอะๆพูดแล้วก็จะร้องไห้
อืมง่ายๆเนาะ อืม
ใช่ค่ะ โอ้ยหนู sensitive เรื่องนี้มากเลยทุกคน คือเขาบอกว่าอยากเห็นเรายิ้มเยอะๆ อยากเห็นเรามีความสุขเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรายิ้ม
อืม
เมื่อไหร่ที่เรามีความสุขเขาก็มีความสุขกับเราอะไรเงี้ยค่ะ
อืมเรื่องง่ายๆที่แบบ ใจฟูเนาะ
ใช่ <laughs> อย่าไหลนะน้ำตา เดี๋ยวหน้าเลอะ
ท้ายที่สุดแล้วอยากให้น้องกานต์เนาะอยากจะฝากขอบคุณอะไรแฟนๆบอกได้เต็มที่รวมถึงฝากผลงานทั้งหมดที่เรามีช่องทางติดตามเราบอกได้เต็มที่เลยจ้ะ
โอเคค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะต้อง <laughs> ทิชชู่หอม <laughs> ขอบคุณค่ะแบบนึงนะคะทุกคน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เข้าใจเลย
เนี่ยพอยิ่งพอผ่าน7สีคอนเสิร์ตแล้วเรายิ่งรู้สึกว่าแบบ
มันชัดเนอะความรักจากแฟนๆอืม
ใช่ค่ะ คือทุกคนเขามาถึงแม้จะอยู่ไกลก็ตามเขาก็มาแล้วก็แบบมีทั้ง food support มีทั้งแบบป้ายไฟที่เอามาให้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มันเลยทำให้เราแบบหายเหนื่อยได้เลย ก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามกันมาตั้งแต่แรกหรือว่าแบบเป็นแฟนคลับใหม่ที่เข้ามา ขอบคุณกำลังใจที่ส่งมาให้เสมอ แล้วก็ขอบคุณคำชื่นชม ยังไงหนูก็จะพยายามยิ้มเยอะๆ แล้วก็ส่งความสุขให้กับทุกคนต่อไปนะคะ และที่สำคัญก็ฝากละครของกานต์ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทุกผลงานเลยไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งในโซเชียลส่วนตัว แล้วก็รวมถึงทางช่อง 7 ด้วย ก็จะมีละครเรื่องมนตราตะเกียงแก้วค่ะ เสาห้ารีรัน แล้วก็เรื่องรางปริศนา แล้วก็เงากรรมเทพค่ะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ
อืมโอเค